แล้วมันก็จะมาเจอกำแพง มันที่รู้สึกในปี63ที่เขาทำกำแพงใหม่
ใช่ค่ะตอนนั้นมันเป็นกำแพง
กรมทางหลวงก็ช่วยให้ไปทำงาน รู้สึก
ใช่ค่ะ
ยังทำอยู่มั้ง
ใช่ค่ะตอนนี้เขาย้ายกลับไปอยู่บ้านที่อุบลแล้วค่ะ
ครับ อุบล อ๋อครับ
ก็พร้อมกับลูกสองคนก็ย้าย
ก็ผมจำได้ว่าวันนั้นเราพูดคุยกันแล้วก็ หลังจากนั้นติดตาม ที่น้ำท่วมแล้วมีเจ้าหน้าที่กรมทาง
ที่เราดูติดตามดูก็คือวันนั้นมีฝนตกหนักที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวซึ่งเป็น6 มิลลิเมตรแต่ว่าผลภาพรวมของจังหวัดได้ถึง471 กับเรียนท่านองค์
ข้าราชการในพื้นที่นะครับพร้อมท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ก็เรียน ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยข้าราชการจิตอาสา
ปัญหาก็คือประชาชนทุกคน สถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความพร้อมเสมอ ที่จะเผชิญเหตุอันก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พร้อมทั้งให้ทรงให้ติดตามฟื้นฟูการสุขภาพการตรวจสุขภาพกายสุขภาพจิตความมั่นคง และประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตรงนั้นมีอาสาทุกคน ที่คอยช่วยเหลือดูแลประชาชน
ก็ดีแต่ว่าไอ้ระบบเนี้ยแต่สมัยขอประเจิด สามี องค์กรขอ
ทางหลวงเตรียมตัวนะครับ มอบเสร็จแล้วครับกำลังนั่งเรือกลับ ทราบครับทราบ ขากลับให้เปิดเรือกลับไปเลย
ไม่ได้ ผมไม่ได้อยู่ด้านขวา
พี่อาสาถอยเลยครับพี่อาสาถอยเลยครับพี่อาสา
คือถ้าตรงด้านขวามือก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับ
ครับไปครับ
เอาเรือเราไปก่อน
ต่อเลยครับต่อเลย